พนมมือเลย
ก็ดูเขาขึ้น
เออ เอา เคาะนะ
เข้ามาเนี่ย
เอา
เข้ามาใกล้ๆ
เอามามา มา เราอธิษฐานนะจะ เคาะแล้วจะเสกแล้วนะนี่กลุ่มนี้พอนะ
ครับ
ทำบุญคนละร้อยนะ
ครับ
ตั้งใจนะ
ครับ
อิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังขอเดชะเดชังขอเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มาอุนี้เถิดอ่าจับมือไว้นะ สัพพจิตชามินาสังสิโมภมมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปาลยันติภมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภนตุเมมหาปุญโญมหาลาภงตุเมวิเตภาวติพุทธมาอุนะโมพุทธายะวิรัตโยวิรโกนโยลังสาวรสีวรสาวิราอิตโยพุทธะมันมะพุทธะสวะโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือพุทธังมัจจิตธรรมังมัจใจศัตรูทั้งหลายวินาศสันติพุทธังมัจจิตธรรมังมัจใจโรคภัยทั้งหลายวินาศสันติคัตสิคัตสิกิงกรณังคัตสิอหังปิตังชานามิชานามิ ติรัสสะคตะรัสสาติหังกโตโลกินังสุสันนโลกุสัพพุโสมานะกาลิสะโทภะสัมสามิสะเทพะพระพุทธันทูธรรมวะคะวาโทโนอามะวะวาอวิสุนุสานุสติ เอาให้รวยๆกันทุกคน
ครับ
โรคภัยไข้เจ็บหายเกลี้ยง
อะไรจะดูเขาขึ้นเยอะ
โชคดีนะ เดินดูโล่งไหม เออ
อย่างนะ
เอา
ที่ หายจากดูกระ
ดีแล้วดีแล้ว เอาสัมภาษณ์หน่อยเป็นยังไงบ้างโล่งยัง
เรื่องไปนู้น แม่ไปนู้นก่อนแม่ไปให้สัมภาษณ์ก่อนแม่
โล่งเลยเหรอคะทีแรกเป็นอะไรอะคะ
สัมภาษณ์มา
เดินยืน
เอา
อ๋อตาโล่งเลยเหรอคะ ปวดไหล่
หายแล้ว
ใส่
มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากพิจิตรจ้ะ
โอ้มาไกล
จ้ะ
อืม
ยก
ไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวยกให้ไปสัมภาษณ์ก็โน่นก่อน
ดีแล้วดีแล้วหายไวๆนะ
เนี่ย
หายไวๆหายไวๆ
เนี่ยเดี๋ยวก่อน เดินพูดไปเดี๋ยวก่อนเดิน
หายแล้วหายแล้วแม่นะ
ค่อยยกนะ
อ้าวสัมภาษณ์หน่อยเนาะสัมภาษณ์หน่อย
อ่าไปแม่ค่อยๆไปนู้นแม่เดี๋ยว
เออไปสัมภาษณ์กันเนาะ
มาค่อยๆเดินไปก่อนให้
วันการหรือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาสัมภาษณ์ก่อน
ให้ยืนก่อนยืนเองไม่ได้
เป็นไงคะ เป็นไงบ้างคะโป่งเลยโป่งเลยนะคะทีแรกเป็นอะไรอะคะ
เป็นอะไรมาคะ
โอ้ย
เข่ากับตาไม่ดีตอนนี้
นะ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะกลับไปรีบไปทำบุญนะคะ
บอกพ่อด้วย
คนคนคนละหนึ่งร้อยนะค่ะขอบคุณค่ะ
หายแล้ว
คุณยายเป็นไงบ้างคะคุณยายโอ้เดินไม่ได้ตาไม่เห็น
อืม
แล้วพอด็อกเตอร์ทำให้อะคะ
แล้วตอน
เป็นไงรู้สึกตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
เบา
เบาขึ้นเลยเหรอคะ เบายังไงอะคะ
เบายังไงบอกเขา
แปดสิบ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ โล่งเลยนะคะ
เดินคล่องขึ้นเนาะ มันชาเนี่ยมันเดิน
ไงนู่น
ตามแข้งตามขา
มา
หายใจออก
จ้า
หายใจออก
อ่าเดี๋ยวก่อน
แล้วก็ยืนไม่ได้นะเนี่ยตรงนี้
ตาไม่ดีแล้วก็หัวเข่าปวดหัวเข่า
อืม อ่า
ไหล่อะ
หายแล้วลูกนะดีแล้วนะ
เรียกมาช่วยแล้ว
อุทิศให้ใครนะคะอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรนะคะ
อ่า
คนละร้อยนะคะชำระหนี้สงฆ์นะคะ
มันงอไม่ได้เวลาเดิน
เดี๋ยวก็จะไปสัมภาษณ์
ไปแจ้ง
ดีนะ
นานมาก
นี่
อืมเขาเขาจะมีแรงคน
นะ ไปมาเนาะไปมา
เป็นไงบ้างคะ
จำได้ขอบคุณค่ะที่จำกันได้
จ้ะอ่าตอนแรกเป็นอะไรอะคะ
ปวดเข่ากับตาไม่ค่อยแจ่ม
อ๋อแล้วพอด็อกเตอร์ทำให้นี่คือเป็นยังไงคะ
แปดสิบ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะตามองชัดขึ้นเลยเหรอคะ ค่ะแล้วไหล่อะคะหายปวดเลยไหมคะ
ค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดี
นะ ไป
เป็นไงบ้างคะ
ก็ โล่ง
ปลอดภัยนะ
โล่งใช่ไหมทีแรกเป็นอะไรอะคะ
ปวดหัวเข่า
นะเดินทาง
ค่ะ
ปวดหัวเข่าแล้วก็ปวดไหล่
ปวดหัวเข่าปวดไหล่นะคะแล้วหลังจากด็อกเตอร์ทำพิธีกรรมไล่ผีให้เป็นยังไงคะ
พี่
ก็เบารู้สึกเบาขึ้น
เบาขึ้นเลยเหรอคะเบาขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
ก็จะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะขอบคุณค่ะ